นะ
เนี่ยถ้าจะชอบนอนเลยแน่ๆจะงกหัวมาแล้วก็นอนไปอีก
เหรอแล้วงกหัวมาแล้วก็นอนไปอีก
<laughs>
<laughs> น่ากลัวมันจะชอบนะยาย
ชอบนอนเลยว่า
ยายจับมันนอนเปล่า
เปล่ามันนอนมันเอง
ฮะ
คุณนอนมันเอง
มันนอนมันเองใช่ไหม
อืม
โอ้โหมันนอนบนรถยายไอ้ลูก ปุ้น โอ้โหหนูชอบรถยายอ่ะเนี่ยอ้าโห
นอนเฉยเลย
นอนเฉยเลย ชอบ อ่ะ
อะไรเนี่ย
อย่า
โอ้โหยังร้อนเนี่ย
ลองอุ่นๆลองกินสามเกลอ มะตูมกระเจี๊ยบพุทราจีนสามอย่างต้มรวมกันนะ
ยาอะไรเงี้ยเนี่ย
เขาว่ามันดีนักแล ลองดูสิ เพิ่งจะลองต้มวันนี้แหละ ให้คุณยายประเดิมเริ่มแรกก่อนเลยเดี๋ยวฉันก็กิน แบ่งกันกินเราอะ มันเป็นยังไง โอ้โหโอ้โห เบาเบาเบาๆพักก่อนได้อู้ นี่รสชาติเป็นไงยาย
มันออกเปรี้ยวๆอ่ะ
ออกเปรี้ยวๆก็มันมีพุทราจีนมีกระเจี๊ยบอะ กินเขาว่ามันลดความดันได้ ลดความดันไขมันอะไรเงี้ยลองดูเนาะ
ออกเปรี้ยว
เหรออร่อยไหม
ๆมันก็ดีไงกินไม่ยากอะ
ดีเหมือนกันเนี่ยฮะกินไม่ยาก เอาผมเช็ดปากเลยแพบ
อืม คงชอบเนี่ยรถเนี่ย
ฮะ คงชอบ
กูเห็นนอนเนี่ย
เออยกให้มันไป
นอนเฉย
เออ ฮะยายยกให้มันไป
<laughs> ก็มันอยากนอนก็นอนไปสิ
ฮะ ไอ้ปูนมันจองรถยายแล้วเนี่ยให้ลูกโอ้โห หนูจองรถยายอ่ะเนี่ย
<laughs>
ไอ้นี่
ต้องงกหัวขึ้นมาดูแล้วก็หลับไปอีก
ฮะมันมันทำไมนะ
<laughs> มันต้องงกหัวขึ้นมาดูแล้วมันก็นอนหลับไปอีก
ไม่ยอมลงเลย
เออ
ชอบใจแล้วนะ
น่ากลัวชอบเนี่ย
เออเนาะ เดี๋ยวต้องพามันเวลายายขับออกไปก็พามันขึ้นนั่งข้างๆเลยสิ
แล้วแล้วขอบใจนอนเรียบร้อยเห็นไหม
ฮะ
ขอบใจนอนเรียบร้อย
กับใจนอนเรียบร้อยเนอะ
<laughs> อาจจะชอบ
ต้องใจชอบอีคันนี้ยายขับไปก็เอามันนั่งไปด้วยดิ
ฮะ
เวลายายขับไปออกข้างนอกไปนู่นไปนี่ก็เอามันนั่งคู่ไปด้วยน่ากลัวชอบใจใหญ่เลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเข้าไปนอนในห้องกับฉันแล้ววะมันนอนตรงเนี้ย
เออ เออนอนตรงนี้
เออมันนอนเฝ้ายายฉันแล้วไอ้ปูนเดี๋ยวนี้มันไม่ไปไม่ค่อยเฝ้าฉันแล้วเฝ้ายายฉันแล้ว
ไม่เข้า
กลางคืนมันก็นอนตรงเนี้ย
เออ
มันไม่ไปนอนกับฉันแล้วมัน